สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับท่านผู้ชมพี่น้องกับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับมารับชมนะครับ เลขวิ่งนะครับจากแม่พะเยาครับสายเหนือนะครับก็ถือว่าเลขวิ่งของแม่พะเยาครับปีหกหก ยังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับแม่พะเยาให้วิ่งหนึ่งกับห้านะพี่น้องครับเลขติดหก สอง สามครับเลขวิ่งหนึ่งถือว่า มาล่างนะครับท่านผู้ชมครับเจ็ด หนึ่งครับผม อ่าเอาตอนนี้แม่พะเยาก็อยู่ในสายแล้วครับผมมารับชมมาฟังน้ำกันครับงวดวันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเลขวิ่งจากพะเยาจากแม่พะเยาครับ เป็นสูตรของแม่เองนะครับพี่น้องตอนนี้แม่อยู่ในสายสวัสดีครับแม่
เจ้าสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีตอนเช้านะแม่นะ
เจ้า
ทานกาแฟ เรียบร้อย
เจ้า
เช้าเช้าทางพะเยาแม่เขาเขาทานกาแฟกับอะไรแม่
ไอ้กับ ไอ้ปลาต้องโก
ปลาท่องโกเหมือนกันอืม
อ่า
ครับแม่
บางทีก็ขนมปัง
ขนมปังเหมือนกันนะครับแม่นะ
อืม
อ่าเช้าเช้าบรรยากาศดีไหมแม่ทางโน้น
จ้ะ ก็ดีขึ้นมาละ
ดีขึ้นหน่อยใช่ไหมไม่ร้อนเท่าไหร่ใช่ไหมแม่
เรา
<laughs> แต่สายๆก็ยังร้อนเหมือนเดิมใช่ไหมแม่ช่วงนี้
เย็นเย็นลง เจ้า
อืม
สายๆก็
อืม
ร้อนบ่เยอะละ
ครับ ทางพะเยามีฝุ่นมีอะไรไหมแม่
ตอนนี้ลดลงละ
ลดลงแล้วใช่ไหมครับผม
อืมเจ้า
อ่า ครับ
ตอนนี้ลดลงละ
ครับ
อืม ก็อากาศก็คือ ไอ้บ่บ่ครึ้ม ก็สว่างมาละ
ครับ ร้อนเหมือนกันไหมแม่ทางโน้นอ่ะ
เจ้า
ร้อนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
เจ้าช่วงกลางวันจะร้อนมาก
ครับผมอืม
เจ้า
อ่าแม่ นะครับงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งก็ถือว่ายังไม่หลุดนะแม่เนาะ
เจ้า
เลขวิ่งของแม่พะเยา
ก็ ก็แม่ทำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็แม่ก็เลยว่าเออมันก็ ที่เพิ่นชอบวิ่งชอบหยังก็ เออเอาไปวิ่งได้
ครับ
แต่พอพอแม่ทำบ่เป็นที่ว่าจับคู่จับ นั่นเนาะก็เลยเออมาลองดู
ครับ
อ่า
จับคู่
เพราะว่า
อ่า
จับ
ครับ
เรา
เอาแม่งวดนี้เลขวิ่งเลขติดก็ก็ได้แล้วใช่ไหมครับ
เจ้า
อืม
เลขเลขวิ่งก็มีศูนย์กับห้า
ครับ วิ่งศูนย์กับห้าเลยแม่
เจ้า
ครับ
แล้วก็เลขติด มี เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดเลขติดครับแม่
เจ้า
อืม
เจ้า
เลขวิ่งศูนย์กับห้านะแม่นะ
เจ้า
ครับเลขติดเก้าหกเจ็ดเลขวิ่งนี่เด่นตัวไหนแม่
อันทั้งทั้งสองตัวเลยเจ้า
เด่นทั้งสองตัวนะครับ บางเซียนบางอาจารย์บอกว่าศูนย์กับห้า
เจ้า
ไม่มา
อ่า
อ่าด้วยกัน นะครับผมแล้วแต่
เจ้า
แล้วแต่เซียนแล้วแต่อาจารย์แต่ผมชอบเลยเลขวิ่งวิ่งศูนย์นี่แม่งวดนี้
นะแต่แต่ศูนย์แต่ศูนย์กลับมาเยอะเหมือนกัน
ครับผมอาจจับคู่ครับแม่
จับคู่ มีมีศูนย์เก้า
ครับ
แล้วก็ศูนย์หก
ศูนย์เก้าศูนย์หกครับ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดนะครับผม
แล้วก็ ห้าเก้า
ห้าเก้า
อ่า และห้าห้าหก
ครับ
อ่าและห้าเจ็ด
ครับผม
แต่แม่มีตัวกันอยู่สองหนึ่งเพราะว่ากลัวมันกลัวมันมาสองชุดนี่เนาะ
ครับ
อ่าเออแม่ก็มี สามหกกับสามห้า
สามหกสามห้า
กะ เจ้า
กันหรือแม่ทำไมหรือแม่เป็นตัวชอบหรือยังไง
แล้วแต่ชอบ ชอบเนาะ เจ้าก็ชอบอยู่เพราะว่ามัน แม่แม่ชอบอยู่
อืม เพราะว่าหลายสำนักนี่สามนี่ก็เด่นนะแม่นะ
อ๋อ
แต่ของแม่ถ้าสามมาก็จะเป็นสามหกสามห้าสามห้านี่ก็ติดตัวเล็กตัววิ่งห้านะแม่
เจ้า
ครับผม
ก็ ไอ้สามหกนี่ก็หกนี่ก็คือ
เลขติด
อ่าเลขติดเนาะ
อ่าครับผม อืม
เนาะ
ก็มีตัวกันสองตัวนะแม่นะสามสามหกกับสามห้าครับ
เนาะ
แม่ชุดที่แม่จับคู่ให้เนี่ย ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนี่ย แม่เด่นคู่ไหนแม่ชอบชุดไหนคู่ไหนหรือยังไง
แต่ที่แม่จะชอบนี่ แม่จะชอบ ศูนย์เก้าก็ศูนย์เจ็ดอ่ะ
ศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ดเลยใช่ไหมแม่เน้นที่ศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ดครับผม
เจ้า อืม
อ่า หลักห้าก็มีห้าเก้าห้าหกห้าเจ็ดนะครับจะเป็นตัวเด่นรองใช่ไหมแม่
เจ้า เจ้า
อืม เด่นรอง ครับ ตัวกันก็สามหกสามห้าท่านผู้ชมครับ แม่บอกว่าถ้าสามก็มาก็จะเป็นสามหกสามห้าสามห้าก็ติดกับตัววิ่งห้าสามหกก็ติดกับตัวตัวติดหกนะแม่เนาะ
เจ้า
อืม งวดที่ผ่านมาเลขติดแม่ก็มาหกนะครับผม เลขวิ่งมาหนึ่ง ครับมาหนึ่งไปอยู่หลักหน่วย หกหกของแม่ก็ไปอยู่หลักหน่วยเลขติด
เจ้า
อืม แต่งวดที่แล้วแม่ให้ไปกันศูนย์ห้านะแม่นะมาศูนย์หก
เจ้า
<laughs> ครับผม <laughs> อืม
อืม กันศูนย์ห้าออกศูนย์หก
อ่าแต่เลขวิ่งเนี่ยไม่พลาดใช่ไหมแม่เลขวิ่งของแม่เนี่ย
เสียดาย เจ้าที่มันสถิติมันเข้ามานี่มันบัก
อืม
มันหลุดแค่บักกี่งวดอะประมาณงวดหรือสองงวดเนี่ย
กับ แต่ปีหกหกนี่เข้ามาตลอดหรือเปล่าแม่เข้ามาหกตลอดนะแม่เนาะ อืม
เจ้าเจ้า
อ่า ครับท่านผู้ชม
เพราะว่าถ้ามันเข้าเข้ามาตลอดอะ
อืม ปีหกห้าก็มีหลุดมีหลุดเป็นบางงวดแม่บอกครับสำหรับเลขวิ่งนะพี่น้องนะ
แต่ว่า
ครับ ก็เผื่อมีเลขติดที่ชอบนะครับเลขติดที่แม่ให้มาคือเก้าหกเจ็ดนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบตามนี้ก็ มีตัวที่ชอบก็เอามาติดเลขวิ่งแม่ได้เลยศูนย์กับห้านะครับแม่
เจ้า
เป็นไงแม่ที่บ้านนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลยแม่
เจ้าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไหน
<laughs> ครับเผื่อมีโอกาส
ขายก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
มีโอกาสได้ไปทางพะเยานะแม่นะ
อ่า เจ้า
<laughs> ครับผม
ก๋วยก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ชากาแฟ เออ
ชากาแฟ
เจ้า
ครับผม อยู่อำเภออะไรแม่พะเยาเนี่ย
อำเภอเมืองเจ้า
อยู่อำเภอเมืองนะครับแม่พะเยาอยู่อำเภอเมือง
เจ้า
กับถ้าใครไปแถวโน้นแวะทานก๋วยเตี๋ยว ส้มตำชากาแฟได้มีชื่อร้านไหมแม่
ก็ก๋วยเตี๋ยวป่าในเมือง
ก๋วยเตี๋ยวป่า ในเมืองใช่ไหมแม่
เจ้า
ในเมืองหรือในเมือง
ไหน
ในเมืองก๋วยเตี๋ยวป่าในเมืองท่านผู้ชมอยู่อำเภอเมืองพะเยา <laughs> แวะไปทานกันได้ถ้าใครผ่านแถวพะเยา
แต่แต่ที่ใน ในตัวเมืองนี่จะมีอยู่หน้าโรงแรมเกตเวย์ลูกเอ่อลูกสาวจะไปขายอยู่ตรงนั้น
ครับ
ขายส้มตำยำทุกอย่าง อ่าส้มตำยำทุกอย่าง
ในตัว อ่าในตัวเมืองอยู่หน้าโรงแรมเกตเวย์ใช่ไหมแม่
อยู่อยู่หน้าโรงแรมเกตเวย์เลยแล้วก็มันจะอยู่ไอ
อ่า
อ่าข้างๆกับจีว่าทางเข้าอ่ะ
ครับ อันนั้น
หาดูง่ายอยู่หน้าหน้าโรงแรมเลย
อันนั้นลูกสาวขายใช่ไหมแม่
เจ้าลูกสาวขาย
ขายส้มตำขายยำนะครับในตัวเมือง
เจ้า
อยู่หน้าโรงแรมเกตเวย์พะเยาอยู่หน้าโรงแรม
เจ้า เจ้าขายดีอยู่ หน้าโรงแรมเกตเวย์พะเยา
อ่าในตัวพะเยาใช่ไหมแม่
อยู่ในตัวเมืองเลย
ได้ตัวเมืองแวะไปทานได้ท่านผู้ชมนะครับนะ
เจ้า โรงแรมเกตเวย์นี่มันจะมีอยู่โรงแรมเดียว
อืม อ่าในตัวเมืองพะเยา อันนั้นเป็นร้านของลูกสาว
เจ้ามันจะ มันมันจะไอ ไอเลยเลยถ้าถ้าลงบขสก็จะเลยมาน้อยหนึ่ง
ครับ
จะ
อืม
เออ มันก็ใกล้ๆกับบขสอ่ะ
อ่าแวะไปชิมได้นะครับแต่ในตัวเมืองเป็นร้านของลูกสาวแม่พะเยานะพี่น้องนะครับแต่ถ้าในอำเภอเมืองของแม่เนี่ยอยู่อ่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวป่าในเมืองใช่ไหมแม่
เจ้า เจ้า เออ นั่น นั่นมันจะเป็นส้มตำ
อ่า ของของ
ตรงโน้นจะ
ของลูกสาวในตัวเมืองจะเป็นส้มตำกับยำอยู่หน้าโรงแรมเกตเวย์อ่า
ที่ลูกสาว เจ้า
ครับผมมีชื่อร้านไหมแม่
ก็มียำอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังแม่จะส่งเอ่อให้ดู
<laughs> อ่า ครับเอาแวะไปทานกันได้ท่านผู้ชมนะแม่เนาะ
เออ ก็ก็ หาง่ายมันมีมีอยู่ร้านเดียวที่ส้มตำอ่ะ
อ่าครับผมเอาแม่
เขาขายนะ
เลขวิ่งอ่า
จ้ะ
เรา เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเดี๋ยวคุยนอกเรื่อง <laughs> เลขวิ่ง
เออเออ
วิ่งศูนย์กับห้านี่เลยใช่ไหมแม่มั่นใจทั้งสองตัว
จ้ะ แต่แม่ก็ชอบทั้งสองตัว
อ่า
มันบางบางบางทีมันมันจะมาตัวหนึ่งนะ
อ่ามาไม่มาด้วยกันใช่ไหมแม่งวดเนี้ย
ถ้าศูนย์ อ่าอ่ามันส่วนส่วนน้อยนะแต่ปีก่อนก่อนนู้นนะมันจะมาด้วยกันเลยตลอดแต่เดี๋ยวนี้มันจะ
อืม
อ่าถ้าศูนย์มา อ่าห้าก็ไม่มาเนาะเพราะ
ครับ
เพราะสถิติมานี่มันหลายงวดแล้วนี่ที่ว่า
อ่า
มันไม่มาคู่นี่นะ มันมาตัวหนึ่งแต่แต่ปี
ครับ อ่าศูนย์หกจะมาด้วยกันอีกหรือแม่
ส่วนส่วน ส่วนมากมันจะมาด้วยกันนะที่ว่า ปีก่อนๆน่ะ มันจะมาคู่กันเลยอ่ะ
<laughs> ครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะทวนให้ได้พี่น้องเด้อครับแม่พะเยานะครับเนาะเลขวิ่งจากพะเยาท่านผู้ชมครับสายเหนือสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งศูนย์กับห้าเป็นชุดบนล่างครับผมเลขติดเก้าหกเจ็ดนะครับแม่จับคู่ให้ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับ ตัวกันแม่บอกว่า กันสามหก สามห้านะพี่น้องครับนะครับเนาะเลขตัวที่แม่เด่นให้คือศูนย์ เก้ากับศูนย์ เจ็ดชุดติดศูนย์นะครับอย่าลืมตัวกันสามหกกับสามห้าใช่ไหมครับแม่
เจ้าแล้วเอ่อที่ว่า
ครับ
ศูนย์ห้านี่เนาะ ศูนย์ห้านี่มันสถิติมันมาเขาปีนี้มันมาหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอันนี้เป็นงวดที่เจ็ดอ่ะ
ครับ
เจ้า
เอาแม่บ่าวเฒ่าจะรบกวนเท่านี้ครับผม
เจ้า
ครับขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับแม่พะเยาปลอดจากโรคภัยนะแม่นะครับยังไงพาเอฟ
เจ้า
ซี เฮงๆครับผม
เจ้า
ขอบคุณครับแม่
อัน
คร
เจ้าขอับคุณเจ้า
บ ครับแม่สวัสดี
ยังไงก็ลองดูเนาะ
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับแม่พะเยานะครับแม่เพิ่นโทรมาตอนเช้านะครับเนาะครับไปได้คุยกับแม่เพิ่นว่างวดนี้ก็ได้แล้วนะครับเลขวิ่งปีหกหกท่านได้หลุดครับท่านผู้ชมนะครับเนาะกับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับสุขุสุขคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนครับคิดหวังสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาทำงานก็ขอให้ราบรื่นในการงานพี่น้องครับมีความสุขในการทำงานนะครับเนาะพอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ